สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาทดสอบเจ้า bacaro neon นะครับ คันที่เป็นกระแสอยู่ในตอนนี้นะครับ วันนี้จะมาทดสอบ action นะครับ ให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับ ประสิทธิภาพของมันกันนะครับ ในราคาเพียง 4 แบงค์แดงมีทอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมือเก่าหรือมือใหม่นะครับ สามารถใช้งานได้เต็มที่นะครับ เพราะว่าคันมันเหนียวมากๆนะครับ ไปดูคลิปทดสอบการใช้งานของคัน bacaro กันครับ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ
นะครับ นี่ปั๊มไปเลย ผมปั๊มไปเลย เป็นไง ดู action คันนะครับ ดู เห็นไหม โอ้โห มันมากนะครับ <laughs> เราไม่ต้องกลัวมันหักอะเพื่อนๆดูดิอะ <laughs> ดู action โอ้โห ถ้าตกข้างแพนี่คงมันมากนะเพื่อน เป็นไง เล่นนั่นแน่ นั่นแน่ สวยๆเลย สวยๆเลย ตัวแรกมาแล้วนะครับ เป็นไง นี่นะครับผลงานนะครับ คัน bacaro นะครับ โอ้โห คัน bacaro นะครับ นี่ ไง สวยๆเลย นี่ โอ้โห มาเลยลูก bacaro นะครับ bacaro ไม่ใช่ นี่ ปลายางมันขาวนะครับ โอเค ไป ขอบคุณครับ